ห้องน้ำชั้นหนึ่งไม่รั่ว นะครับ ที่รั่วก็คือเส้นเส้นนอก
เส้นนี้ใช่ไหมครับ
เส้นนอกนะครับ ลงดินนะครับ มามุดเข้าช่องชาร์ปข้างล่างนี้ต่อขึ้นห้องน้ำชั้นสอง นะครับ ของคุณลูกค้าจะ ใช้งานไม่ได้ตอนนี้กับห้องน้ำชั้นสองกับในครัวแต่จะใช้ได้คือห้องน้ำชั้นหนึ่ง
อ่าครับ อ่าครับ
นะครับ ทีนี้จุดตำแหน่งรั่วเนี่ยนะครับผม ด้วยด้วยเขาลงด้านนี้แล้วไปโผล่เข้าด้านนี้นะครับอของคุณลูกค้านี่ต้องมุด ขุดจากข้างนอกแล้วมุดเข้าไปนี่อันนี้งานงานใหญ่
ทุกคน ถ่ายเป็นรูปไม่ได้